ครับสวัสดีครับไอ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ บ่าวต้นคนไทบ้านคนนี้แหน่เด้อครับเด้อติดตามต่อไปแหน่เด้อครับ ช่วงนี้เฮ็ดงานนะครับบ่ค่อยได้ออกมา ถ่ายคลิปอัดคลิปให้เบิ่งนะครับ พอดีมื้อนี้ พ่อเพิ่นเกี่ยวข้าวนะครับข้าวนาปรังนะครับ ก็เลยพากันมาเบิ่งรถเกี่ยวมาเบิ่งข้าวพร้อมนะครับ นี่ครับกำลังเกี่ยวไปรอบเดียว พี่น้องนั่งอยู่พู้น นี่ครับงานนี้ แล้วก็งานนี้ครับงานรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ ก็จนสุดพู้นล่ะครับเขียวเขียว ข้าวแห้งนะครับก็เกี่ยวได้ดีอยู่ ข้าวแห้ง ครับ อันนี้มันก็เหี่ยเป็นธรรมดานะครับนี่ นำไอ้ ขอบ พอดีช่วงหน้ารถเกี่ยวแล่นออกมาพอดี ครับก็ ก็ข้าวก็ งานนานี่ก็ น้ำบ่หลายบ่มีน้ำเลยล่ะครับนี่งานนี้ แต่ว่าข้าวนี่ก็บ่รู้ว่าพันธุ์หยังนะครับนี่ พอดีบ่ได้เป็นผู้เฮ็ด พ่อเป็นผู้เฮ็ดนะครับ มาดึงเอา ต้นใดที่มันอยู่ข้างกันแท้นะครับ ถิ่มใส่ให้เพิ่น
น้องลมใต้น้ำมือ
ฮะ
น้องสังหา ที่ได้เขา
พันธุ์เดียวกันบ่
เดียวกันนี่แหละ ให้งามกว่านี้เฮืองแบบลงส่วนอยู่แต่ว่า
เอาน้ำบ่ขาดเด้
ลมใต้น้ำโอ้ ฮะ สองงานเนี่ยเด้คันคัน อันนี้น้ำ
<coughs> เสียดายอยู่คันคันบ่เกี่ยวมื้อนี้นี่บอกบ่ถูกว่าอีกสองมื้อ ห่าพายุเข้า
เดี๋ยวสิมา
เพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเป็นสิลมลมแหม
นี่แหละไอ้วงมาไอ้วงมาฉีดยานี่แหละมันก็เลยคุยได้ดิ
เป็นหยัง
ไอ้วงมาฉีดยาคุ้มหมด
งานใดเด่น
งานนี้เป็นงานแรก
งานเนี่ย นี่บ่ฉีดยา
บ่มันมันหญ้ามันใหญ่แล้วบัดนี้เรามาฉีดพุ่มให้มันตายซื่อๆ
หญ้าคือหลายแท้
ฉีดตอนต้นแก่ไหม
จะได้บอกคนขับเขาถือว่าไงหรอก
นี่ละมีสามงานนี่แหละของพ่อ ข้างล่างกับพุ่นละ เลี้ยวนี่จังว่ากัน
มันเป็นงานงานลมมื้อนั้นก็สิเกี่ยวเนาะมื้อนี้
แม่นเห็นว่าจั่งซั้นล่ะ
เห็นบอกเกี่ยวจังซั่นล่ะติ
เลา ก็ตอนเลาอันนั้นกับผู้เจ้าเลาว่าจั่งใด
จักแล้วข่อยบ่ได้คุย
บ่เราขี่ใกล้ฟ้อนเป็นเออ
ติ
ใจฟ้อนกันนั่น
ฮู้บอกแต่ว่ามาบ้านเจียแค่นั้น โอนมามันปานเกี่ยว
อืม นี่ครับ มันเกี่ยวไป รอบหนึ่ง เกี่ยวเพื่อเปิดทางซื่อๆนะครับนี่เกี่ยวไปรอบหนึ่งของแต่ละงาน แล้วก็ ข้ามไปอีกงานหนึ่ง เขาก็ ถือว่างามอยู่ครับนี่ ถึงว่ามัน อันนี้ ข้าวนาปรังก็ส่ำนี้แหละครับนาปรัง นาปรังน้ำบ่หลายบ่ น้ำบ่ได้อยู่ บ่ได้ขังอยู่ตลอดมันก็ สิประมาณนี้ล่ะ นี่ครับ งานนี้ สองงานนี้ครับฮอด พู้นละต้นมะพร้าวสองต้น มีสองงาน ไป <laughs> คิว ซี มาตรวจงาน ก็ถือว่างามอยู่ครับสองงานนี้หญ้าบ่ค่อยหลายปานใด รวงก็งามอยู่ แต่งานนี้นี่หญ้าหลายอยู่ นี่ หญ้าแรงงานนี้ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับเด้อ